เอาตัวรอดจากห้องเลี้ยงเด็ก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ค่ะ วันนี้เราเล่นกันอยู่ในด่าน Obby นะคะ ตอนนี้หนูกำลัง หนีออกจากกรงของเด็กอยู่ค่ะ เราไปที่ด่านที่สองนะคะ ก็คือให้การกระโดดข้ามเทียนนี้ค่ะ เกือบไปแล้วค่ะ เราไปที่ด่านที่สามต่อเลยค่ะ ต้องกระโดดขึ้นแขนซ้ายค่ะ เราใช้แขนซ้าย ที่นี้ก็ห้ามโดนทางสีส้มค่ะ เราไปด่านที่สองเลยค่ะ ก็คือการกระโดดขึ้นเครื่องบินสีฟ้านี้นะคะ แย่แล้วค่ะ ตกลงมาซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราเซฟเอาไว้แล้วก็ถือว่า เป็นการที่ ถ้าเราตายเราก็จะไปเกิดที่จุดนั้นค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมตัวขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องดูพื้นด้วยนะคะว่าแผ่นไม้มันอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ ตรงนี้ เราก็ให้เรากระโดดขึ้นจุกนมไปแบบนี้ค่ะ ของเด็กไปสองที่ จากนั้นก็ โอ๊ย ตายอีกแล้ว เราไปตรงเครื่องบินใหม่ค่ะ เพราะมันเป็นที่สุดท้ายที่หนูเซฟเอาไว้ค่ะ เตรียมตัวค่ะ ฟิว เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ต้องใช้การกระโดดตรงนี้ไปค่ะ นี่ค่ะ ไปกันต่อเลยอ้าวอุ้ย นี่ค่ะ ถ้าเราตกลงไปก็ไม่เป็นไร ก็คือให้เรากระโดดขึ้นตามจุกนมตรงนี้ไปค่ะ แล้วก็เซฟด่านที่5ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเขาวงกตนะคะ ให้เราหาทาง ไปที่ต่อไปค่ะ เอ๊ะทางไหนนะ ตอนนี้กำลังพยายามหาทางอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เราเจอทางแล้ว นี่ค่ะ ไปกันต่อเลย แย่แล้วเลเซอร์เต็มเลยค่ะ เราต้องกระโดดข้ามก่อนนะคะ แย่แล้วตายอีกแล้วค่ะ เราต้องหาทางเข้าใหม่นะคะ ทางนี้หรือเปล่า น่าจะทางนี้นะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าจะเริ่มมึนหัวแล้วค่ะ อ่ะ ทางนี้ค่ะ นี่เป็นทางต่อไปนะคะ แล้วก็ต้องกระโดดข้ามเลเซอร์เยอะๆแบบนี้อีกแล้วล่ะค่ะ เราก็ต้องกระโดดข้ามแบบนี้ไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะไปถึงที่ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ ด่านที่6ค่ะ stage ที่6 เราก็ไปกันต่อค่ะ ก็คือการกระโดดข้ามไม่อย่าตกน้ำนะคะ ไม่งั้นเราจะต้องไป กลับไปอยู่ตรงที่มันมีรูปเป็นคล้ายๆโดมิโนค่ะ ก็ให้กระโดดข้ามไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเจอประตูให้เดินไปเลย เราก็จะ save stage ที่7ต่อค่ะ จากนั้นเราก็กระโดดข้ามห้ามโดนหนามเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะต้องไปเริ่มตรง จุดนั้นใหม่ ให้กระโดดไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเจอประตูอีกครั้ง แล้วเราก็มาที่ stage ที่8ค่ะ คือการกระโดดขึ้นไปบนจุดเป็นจุกนมแบบนั้นค่ะ ห้ามตกเด็ดขาดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ยากสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากที่สุดนะคะ ยังมีอันที่ยากกว่านี้อีก ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆค่ะ เย้ เราผ่านตรงนี้มาได้แล้วค่ะ เราไปที่ stage ที่9กันค่ะ ก็คือการเดินขึ้นเชือกตรงนี้ค่ะ ตรงทางนั้นไปไม่ได้นะคะ ขึ้นตัวเด็กก็ไม่ได้ไม่งั้นเราจะตกลงไปแล้วตายค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินตามเส้นมาแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยากสักหน่อย แต่เราก็ต้องทำค่ะ ต่อไปก็การกระโดดขึ้นบนดาวนะคะ อยู่ใกล้ตัวเด็กซะด้วย ความจริงหนูเคยเล่นด่านนี้มาแล้วค่ะ เราต้องเดินตอนเดินลงเนี่ยแหละค่ะที่ยากที่สุด ต่อไปก็ต่อกันเลยค่ะ ด้วยตอนที่10นะคะ เราห้ามโดนของที่ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ เราไปที่เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กกันก่อนนะคะ แซนด์วิชก็ได้ แต่ชิ้นที่มันใหญ่ๆเราไปไม่ได้นะคะ อย่างพิซซ่าตรงนั้น แล้วก็เบอร์เกอร์ตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนพิซซ่าอันสุดท้ายตรงนี้ก็เหยียบได้นะคะ ไปกันเลยต่อกันเลยค่ะ เอ๊ะ นี่เราเข้ามาอยู่ในปากเด็กเหรอเนี่ย แล้วก็มากันต่อแล้วนะคะ ไปต่อเลย หนูไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าตรงนี้คือส่วนไหน ของร่างกายแต่ที่แน่ๆต้องมีส่วนนี้เป็นส่วนประกอบแน่นอนค่ะ เรามากันตรงนี้ต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เรากระโดดข้ามเหมือนเดิมค่ะ มาเป็นน้ำสีดำนะคะ ให้เรากระโดดไปแต่ตรงนี้จะยากสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากที่สุดนะคะ บางส่วนก็ยากกว่านี้นะคะ หนูก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ายังเหลืออีกกี่ด่านนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้องกระโดดไปเหมือนเดิมนะคะ ไปด่านที่14กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราต้องกระโดดไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จุกนม เรียบร้อยค่ะ ขวดนม เราไปกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะให้เรากระโดดข้ามไอ้เจ้าก้อนพวกนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ธรรมดานาดานะคะ มันจะเลื่อนพาเราไปเอง แล้วก็ต้องกระโดดข้ามนะคะ ยังแบบนี้ค่ะ ถ้าโดนก็จะกลายเป็นก้อนแบบนี้ เราก็ต้องระวังค่ะ แย่แล้ว โอ้ยใกล้ถึงแล้วล่ะค่ะ แต่หนูดันไปติดนะคะ โอ้ยทีนี้ไปอันต่อไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในด่าน obby ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นเกี่ยวกับเด็ก baby คนนึงค่ะ ให้จุดที่หนูอยู่เมื่อกี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ จากนั้นเราก็ต้องมา save ที่รูปแบบนี้ค่ะที่รูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นมันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ให้เรากระโดด ด่านที่2ให้กระโดดข้ามสีเทียนแบบนี้ค่ะ โดดไปเรื่อยๆก่อน แต่บางทีถ้าเราโดนไปครั้งหนึ่งบางครั้งมันอาจจะบั๊กก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เป็นไรเลย ต่อไปก็เป็นการกระโดดขึ้นแผ่นไม้ค่ะตกอีกแล้วอ่ะเราก็ต้องระวังตกด้วยนะคะ ไม่งั้นเราก็ต้องเริ่มใหม่อีก จากนั้นก็ให้ขึ้นไปค่ะ แต่ที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือห้ามโดนทหารพวกนี้นะคะ ไม่งั้นตัวเราจะกลายเป็นสีเขียวจากนั้นเราก็ตายค่ะ อย่างแบบนี้ค่ะ ก็คืออันนี้หนูตกลงมานะคะ แล้วก็ตายอีกรอบค่ะ เราก็กลับเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้ก็คือให้ขึ้นเครื่องบินนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเราดูด้วยนะคะว่าเราจะลงตรงจุดแผ่นไม้ถูกจุดหรือเปล่า เกือบหล่นเลยล่ะค่ะ ก็ให้เราขึ้นบนจุกนมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราตกก็กระโดดกระโดดขึ้นมาบน จุกนมด้านนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราตกลงไปตรงสีเหลืองถึงพื้นแล้วก็ เราก็จะตายค่ะ เราก็ต้องมาเริ่มตรงสีฟ้าใหม่นะคะ เราก็ต้องขึ้นเครื่องบินใหม่ด้วยค่ะ ถ้าใครอยากเล่นก็พิมพ์ว่าด่านออบบี้นะคะ มันจะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะค่ะ แล้วภาพด้านหน้ามันก็จะเป็นรูป เด็กเบบีตัวใหญ่ๆนะคะ ที่กำลังหลับตาอยู่ ตรงนี้เราก็ต้องหาทางไปค่ะ ตรงนี้ก็ไปทางนี้นะคะ แล้วก็จะเจอกับเลเซอร์แบบนี้ค่ะ เราก็ต้องกระโดดข้ามนะคะ ไม่งั้นเราต้องไปเริ่มใหม่ตรงด้านหน้าท่อค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเยอะกว่าเดิมนะคะ นี่ค่ะ มีคนไปได้แล้วสวัสดี เราต้องรีบ เราจะไปกันต่อเลยนะคะ มาที่ด่านที่6ค่ะ เราต้อง รีบไปนะคะ เพราะตอนนี้อีกไม่นาน เดี๋ยวหนูจะหมดเวลาในการ ทำคลิปแล้วค่ะ รีบไปกันต่อเลย ก็มาตรงที่มีหนามนะคะ เราก็ห้ามโดนค่ะ ไม่งั้นเราจะตายแล้วก็ไปเริ่มตรงนั้นใหม่ค่ะ ก็คือถ้าเราตายตรง เรา save ตรงไหนไว้แล้วอะตรงที่ save ที่สุดท้ายของเราอะแล้วเราตายก็จะไปเกิดตรงนั้นค่ะ มีคนตามมาแล้วล่ะค่ะ เราก็ต้องค่อยๆไปนะคะ ตรงนี้เป็นที่บริเวณที่เสียวมากๆ เพราะว่ามันเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องข้ามแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าตายเราก็จะกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ รีบไปดีกว่า นี่ค่ะ เราต้องรีบ เราก็ไม่ต้องรีบมากนะคะ แต่อันนี้หนูต้องรีบอะค่ะ ต้องรีบมาก เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะหมดเวลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อย่างเช่นแบบเมื่อกี้หนูบั๊กเครื่องหนูบั๊กนะคะ ก็เลยตกน้ำก็เลยไม่เป็นไร แล้วก็มาที่ต่อไปนะคะ ก็คือเจอกับเด็กยักษ์แบบนี้ค่ะ เด็กยักษ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของหน้าจอด่านนี้เลยค่ะ ก็ให้เดินขึ้นเส้นแล้วก็กระโดดข้ามสีฟ้านะคะ ห้ามโดนเด็ดขาดเลย แล้วก็ต่อไปก็ให้ขึ้น ตรงดาวค่ะ นี่ค่ะ ให้เรากระโดดข้ามไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะเจอตรงนี้ให้เราเดินลงไปจากเส้นค่ะ แล้วก็ไปที่ต่อไปค่ะ ตรงนี้ห้ามเหยียบเลยนะคะ แต่เบอร์เกอร์ของเล็กๆพวกนี้เราเหยียบได้ค่ะ ถ้าของใหญ่ๆเราก็เหยียบไม่ได้ นี่ค่ะ เราจะเข้าไปในปากเด็กค่ะ นี่โหฟันเด็กสวยจังเลย เราไปกันต่อคือค่ะ เราก็ต้องกระโดดข้ามของแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไปที่ต่อไปค่ะ ไปที่สีแดงนะคะ ตายอีกแล้วค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ให้กระโดดขึ้นตรงนี้ค่ะ สีม่วงก็เหยียบได้นะคะ เหยียบได้ทั้งสีม่วงทั้งสีแดงเลยค่ะ จากนั้นก็ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็หาจุดที่มันใกล้กับตรงนั้นมากที่สุดค่ะ แล้วก็กระโดดไปเลย แล้วก็ไปที่ต่อไปค่ะ ให้กระโดดขึ้น ให้กระโดดข้ามสีขาวๆนะคะ แล้วก็ไปกันต่อเรื่อยๆเลยค่ะ รีบไปอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ยากที่สุดสำหรับหนูแล้วค่ะ ก็คือการกระโดดข้ามแท่นอันนั้นค่ะ มันจะเลื่อนไปเองโดยที่เราไม่ต้องเลื่อนเองเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่บักแล้วค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ รีบไปกันต่อดีกว่า แต่ตายอีกแล้วค่ะ แอะ มาโดนตรงสุดท้ายค่ะ ต้องเกิดใหม่อีกแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ เราผ่านแล้ว เราไปกันต่อเลยนะคะ แล้วก็ให้เลือกแผ่นไม้แผ่นใดแผ่นหนึ่งค่ะ นี่ ตอนแรกก็แผ่นตรงกลางค่ะ ต่อไปก็ต้องดูก่อนนะคะว่า อุ้ย สงสัยอันนี้ไม่ถูก กลางอันแรก ถ้าเราเลือกไม่ถูกก็จะเป็นแบบหนูเมื่อกี้ค่ะ เนี่ย อันนั้นก็ไม่ใช่ค่ะ อันแรกก็ตรงกลาง ต่อไปก็ถ้าหนูคาดเดาก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายตรงนี้ ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ห้ามโดนสีพวกนี้นะคะ เราต้องกระโดดข้ามไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเดินเลาะขอบก็ไม่มีผลช่วยเลยนะคะ ให้กระโดดข้ามแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ แล้วก็ไปที่ต่อไปกันต่อเลยค่ะ นี่เราก็มาที่สุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปจนที่สุดท้ายแล้ว เราเสร็จแล้วค่ะ จบแล้ว ถ้าเราอยากบินเล่นก็มาเอาตรงนี้ค่ะ กระโดดขึ้นมาเลย กระโดดให้มาโดนไอตัวเจ้าตัวนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้แบบนี้มาค่ะ วิ วิฮิว ตอนนี้ส่วนตรงนี้อ่ะที่เป็นสีเหลืองๆก็คือเอาไว้ให้ตรงเนี้ยที่มันมีรูปเป็นของแต่ละด่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นด่านที่สามารถเข้าไปเล่นต่อได้นะคะ ถ้าใครอยากเล่นด่านไหนก็มาตรงสีเหลือง เดินขึ้นมาเหยียบบนสีเหลืองๆค่ะ จากนั้นก็จะพาไปที่ด่านนั้นค่ะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ